สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มา 7-11 นะคะเซเว่นสาขาเนี่ยที่เป็นเรืออยู่ตรงพัทยาใต้น่ะ เราก็ไม่เคยมาเลย โอ้โห มีที่นั่งดีจังเลยอ่ะ นางกำลังสั่งอาหารอยู่นะคะ เราสั่งซื้อกาแฟไปแล้วค่ะ ซื้อกาแฟไปแล้วตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วก็มาสั่งอาหารตรงนี้ แล้วเราก็จะเดินขึ้นไปกินแบบเมื่อกี้เนี่ยค่ะ ข้างบนนะคะ นี่สั่งอะไรคะคุณนาย
สั่งอเมริกาโน่เย็นนะคะ
และอาหารสั่งอะไรไปคะ
สั่งอะไรดีอะไรข้าว อะไรวะ
ข้าวไข่ข้นใช่ไหมคะ
ข้าวไข่ข้น
ข้าวไข่ข้นนี่ไม่ค่อยชอบกินชอบกินข้าวไข่คนค่ะ
นี่
<laughs> อือหือ
น่ากินเมนู
นั่นน่ะสิ ดูไม่ทั่ว
ดูไปทั่วย่า
เนี่ยเซเว่นนี่ทำสดๆน้องเขาทำสดๆเลยนะคะ ทอดไข่ทอดกันไม่ใช่อาหารเย็นที่แช่อยู่ในตู้เย็นนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็สั่งอาหารแล้ว เราสั่งกาแฟ เสร็จแล้วเราก็สั่ง ข้าวไข่ข้น
ข้าวหมูสับ
มีฮอทดอก อันนี้คือที่นั่งนะคะ เป็นแบบรูปเรือเหมือนข้างนอก ดูตู้ปลาไปนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ ว่ารสชาติอาหารเป็นยังไงมั่ง
ข้าวอร่อยมากข้าวหอม
อ๋อ อืม เค็ม ใครจะกินข้าวเมนูไข่ข้นหมูสับนะ ไม่ต้องใส่ซอส <laughs> ใส่แต่พริกไทยนะคะ มื้อนี้นะคะ เราหมดไปประมาณ 100 บาท ของเรามีกาแฟ 25 บาท แล้วก็ข้าวไข่ข้นหมูสับของเรา39 บาทเนาะ แล้วก็มี sausage อันนึงเป็น sausage ฮอทดอกขนมปังนี่แหละ ประมาณอันละ 25 บาทมั้ง คือไม่ถึง100อะค่ะ กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ ข้าวเสร็จแล้วต่อด้วยขนมปังฮอทดอกค่ะ อร่อย อบสดใหม่ ทุกวันค่ะ แนะนำค่ะ งบ 100 บาทได้หนึ่งอิ่ม แล้วก็อิ่มมากๆค่ะ